คนเงินสิตายคนบอกว่าไหนหัวบ่
บอเมื่อกี้
ไม่มีนะคะ
บอยว่าแมนตาบอกเนี่ยไม่ใช่ว่าตั้งพูด
ไม่ได้ต้องพูด
ตอนแรกมาจอดรถเนี่ยมันเป็นปองเขายังบอ
เป็นป่องข้าวค่ะนี่เป็นทางเข้าสวนหมามีนะ นี่หมามีทำเพื่อลูกนะคะ
แล้วอันข้างบนล่ะเป็น
ก็เลิศนะก็
นี่ละมิดได้เหรอ
เนรมิตค่ะ3 วันค่ะ
แม่จะเวอร์เกินไปแล้วนะ
แม่เวอร์แม่เป็นคนเวอร์ แม่เป็นคนเวอร์
ป๊า ด
เลิศวะ ปานิดา
ก็เลยสิได้มาจากมองเนี่ยพี่น้องงานยังกระได
มาตัวมาตัว
ให้ค่าเฮ็ดแน่หลายพี่น้องพามาอยู่บรรยากาศก่อนเด้อ ใครเข้ามาแล้วอันนี้ทั้งเขาบ้านแล้วนั่นนี่อันนี้ ข้างในอ่ะข้างในกับเปอร์เซ็นต์เหรอแม่
ข้างในยังไม่100%ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ข้างนอกยังทาสีอยู่เลยณเวลานี้
ยังทาสีอยู่ค่ะ
ปูกระเบื้อง
คุณกระเบื้อง
<laughs> แม่ปูกระเบื้องใหม่เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ
ป๊าด
ป้า
บีบีเรือการ์เด้นแม่ อัน งานวันเกิดครับพรุ่งนี้ก็ มีตัวเกียวมาครับมีน้องตัวเกียวมาแต่ว่าน้องนาริตะไม่ได้มานะครับอย่างที่ลงคลิปไปแล้วก็ FC น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะว่าเป็นสถานการณ์แบบฉุกเฉินจริงๆ นะครับเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆครับพี่น้อง ตอนนี้กดแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ
โคตรอันโค้งคงได้บ่
พรุ่งนี้
มันสั่งไม่มันเหยียบ
Night Party 24 ขวบ
รู้สึกว่ามันเป็นสูงที่มันหนักเป็นพิเศษ
พ่อบิ๊กเกียวเกียวเป็นไงบ้างน้องเกียวโอ้ยเล่นกับคุณย่านกสุดฤทธิ์ ตัวเกียวมันไม่มีไห้เลยตัวเกียวไม่มีร้องไห้เลยมาขอนแก่นไม่มีร้องไห้เลยขอเงินอยู่พี่น้อง ตัวเกียวไม่มีร้องไห้เลยนะครับ ตัวเกียวอยู่กับย่านกครับ เล่นกับย่านกอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับเป็นปูพรมแดง ข้างในจะเป็นปูพรมแดงครับพี่น้อง
เดินพุ่มเด็กของงานเลย
ก็จะมีแบบว่า FC บางคนที่ได้บัตร ก็ไม่กี่คน เพราะว่าสถานที่มันแคบด้วยแล้วก็เรามันจำกัดคนด้วยนะครับ ก็อาจจะแบบว่ามีสปอนเซอร์มีลูกค้าทำไมหลายๆคนแบบว่าอาจจะแบบว่าคือจัดแบบอลังการเพราะว่าหนึ่งแหละเขามีลูกค้าที่แบบว่าเพิ่นมีพระคุณต่อเฮาที่เพิ่นเป็นสปอนเซอร์เฮาที่ดูแลเรามาตั้งแต่โอ้ไปน้ำไฟ ที่ดูแลเรามาโดยตลอดนะครับพี่น้องที่ดูแลเฮามาโดยตลอด เดี๋ยวจะไล่ให้ดูบรรยากาศอันนี้เดี๋ยวข้างในจะเป็นไปดูเค้กไหม อุ้ยเค้กมีตั้งแต่ตอนนี้เหรอ อันนี้เป็นเวทีของนักร้องพรุ่งนี้นะครับ ไปดูเค้กกัน ไม่ต้องกลัวฝนฟ้านะครับเพราะว่าฝนฟ้าเรามันก็มีอันนี้คือสูตรเขาเป็นสูตรเข้าสูตรออกได้เลยนะครับเป็นสูตรเขา อันนี้เป็นเค้กเดี๋ยวให้ดูเค้กก่อน อันนี้เป็นเค้กนะครับ Happy Birthday 12 มิยอ หุยเค้ก เค้กแท้ เค้กแท้แบบว่าสุดฤทธิ์ Happy Birthday อุ้ยพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมดอกไม้มุม
เพจใดนี่ครับ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีถ่ายทอดสดให้ดูชมบรรยากาศด้วยนะครับ เป่าเค้กตอนน้องโตเกียวตอน แต่เสียดายจริง ๆ ที่แบบว่า ลูกสาวนะครับ บางคนก็ว่าเป็นอย่างคือจะอลังการแท้แขกพี่ที่ห้องเสื้อมาแบบว่า ก็มีแต่แบบ ก็จะให้สมแขกเพื่อนน้ำแล้วก็ จัดคอยเป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรทำให้ดีที่สุด แล้ว FC ติดตามเราให้เขาดูว่าเออมันสมที่เป็นเบิงเนาะมันสมที่เป็นติดตามอันนี้เป็นเวทีมองงานมองหยัง นะครับ ก็นี่เป็นโต๊ะ ของแขก หลายๆท่านที่เข้ามาในงานนะครับ อันนี้คุณแม่เจ้าภาพ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ้า
คุณแม่เจ้าภาพคือ
อันนี้เป็นคุณแม่เจ้าภาพ
จัดเต็มแต่เมื่อนี้
จัดเต็มตัวกับหักลูกไหม
เพื่อลูกไส้บอก
เพื่อลูกชายไหม เพื่อลูกได้นี่เออบ่ได้ยอมแพ้ได้ปีนี้เป็นปีของลูก ต้องเพื่อลูกยิ่งใหญ่อลังการเห็นบ่นี่
ครับ จัดจักมือก่อนแม่
3 มือกับตาย
3 วัน
เมื่อแรกจะไปนอน
แม่ก็เลยน้ำหนักลดซ้ำให้บอบ่ได้ไปแล่นบ่ได้ไปแล่นยาก
บ่เมื่อแรก จะไปนอนสั้นเขาสั้นขาดิปวดขาเลือดลงขา
เลือดลงขาเลือดลงขาแห้งมันบอ เลือดลงขาสุดๆตอนนี้ เลือดลงขาสุดๆนะครับ อันนี้จะเป็นมุมแบบว่า ก็จะมีมุมแบบ drinking แบบบุฟเฟ่ดูแลตัวเองอะไรจะเป็นแบบยืนยก ยืนยั้ง พี่น้อง เป็นยืนยกยืนอะไร อันนี้ก็เป็นเนี่ยมันยืนมองยังไปพี่น้อง อันนี้ก็ประชุมสคริปต์ประชุมสคริปต์ประชุมยังไป อันนี้เป็นมุมอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ อาหารบุฟเฟ่ต์ตรงนี้เลย คือจะมี FC บางคนเขาก็จะเข้ามาให้แบบว่า ของขวัญก็ ว้าว เปิดได้เหรอ เออบุฟเฟ่ต์สำหรับแขกมืออื่นคือ แบบดูแลเจ้าของเลยพี่น้องอยากกินยังกระตักกิน อยาก อันนี้คือของทางบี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 เพื่อนเฮเลยพี่น้องคือข่อยสั่งแบบเพื่อนเฮทุกอย่างเลย คือสถานที่นี่คือไม่ต้องทำอะไรนอกจากสั่งและสั่งสั่งสั่ง อยากได้อะไรคือมีหมดทุกอย่างแมันบ่ครับ อุ้ยดีครับ อันนี้ไม่ใช่งานแต่งนะ คือสิบได้แต่งอีกแล้วพี่น้องซานี่คือสิบแต่งแล้วล่ะพ่อแล้วยวงสี่ล่ะ หากงานมันเกิดงานยังกะจิจ่าอยู่แต่ว่างานแต่งคือสิบได้แต่งกับไผแล้วล่ะพี่น้องพ่อแล้ว อันนี้งานอะไรนี่ งานวันเกิด งานวันเกิดเนาะเครื่องเสียงเวทีก็นี่กำลังนั่น ก็จะมีแขกแบรนด์ต่างๆนะครับผมแบรนด์ คือกระสมเพื่อนพี่น้องเพราะแต่ละแบรนด์นี่500 ล้าน1,000 ล้าน1,000 ล้านกับมาได้พี่น้องแขกที่จัดไอ้เพื่อนนี่คือก็เลยต้องเอาสมหน้าสมตาเพื่อนอันนี้เป็นโต๊ะบางของขวัญมันบ่นี่ อันนี้โต๊ะบางของขวัญ คือสปอนเซอร์ผู้มีพระคุณต่อผมน้ำที่ผมเชื่อมากอะค่ะกสิเป็นระดับแบบว่า500 ล้าน1,000 ล้านเพิ่นก็ต้องสมหน้าสมตาเพิ่นแน่เพิ่นก็อุปการะคุณเฮา เปิดค่ายมาเพิ่นก็ซอยเหลือเฮาสปอนเซอร์ อันนี้ตัวว่างของขวัญนั่นนี่ ตัวว่างของขวัญ แต่ว่าเค้กข้างในคือเวอร์สุดๆ ไม่ต้องกลัวฝนตกนะเพราะเราอันนี้คือมันสูดปิดเปิดได้ขามันไม่มีฝนมันบอกเขาอยากเปิดเขาก็จะเปิดออกลื่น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 ไปเลยเขาก็จะเปิดออกได้เลย ก็พรุ่งนี้ผมก็มันคือผมลากยาวกลุ่มปิดมาอยู่แล้วเนาะคือลากยาวกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกสตรีมมิ่งอยู่แล้ว เพราะว่าผมหนังขายตั๋วมาตั้งแต่ด่วนแล้วคือใครที่ซื้อรอบ EP 10 16มันก็ได้เข้าอยู่แล้วเนาะ
จะแจ้งชื่อนิดนึง
เพราะว่าคือคอนเสิร์ตอันนี้มันเป็นรอบแถมมือนี่คือเบิงแถมครับพี่น้อง บ่ได้คิดตังค์เพิ่มเพราะว่าอันนี้คือเป็นงาน privacy เฉพาะ FC เนาะเฉพาะ FC ชาวโตเกียวโดยตรงเลยนะครับ เฉพาะ FC ของโตเกียวมิวสิกโดยตรงเลยอันนี้จ่ายอยู่ขอนแก่นคือ FC คนไหนที่แบบว่าอยากเอาของขวัญมาให้ก็มาได้นะครับ ใต้ตาฟูขึ้นเด้อท่านฟูขึ้นครับเพราะว่าเราไปที่ กรวินคลินิก ฟูขึ้นจริงๆอันนี้คือยอมรับเลย อันนี้ขออนุญาตปักหมุดให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากซื้อตั๋วดูพรุ่งนี้แต่คนที่ซื้อแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อนก็คือไม่ต้องซื้ออีกดูฟรีไปเลย อันนี้คุณแม่แบบทำซุ้มถ่ายรูป Happy Birthday อีกซุ้มหนึ่งตรงนี้ นะครับอันนี้อำเภอเมืองขอนแก่นใกล้สนามบินบินง่ายใครอยากมาก็มาเด้อ คือไม่ได้ชวนแบบโพสต์แบบว่าสาธารณะแต่ถ้าอยากมาแวบๆดูน่ะมาได้เพราะพื้นที่มันรองรับไม่เกินกี่คนนะพี่อยู่เนี่ยไม่เกินกี่คนเต็ม200ก็เต็มแล้วเนาะแต่ว่าถ้า FC จ้าเอมา กะไหมาคือเกาหลาแต่ว่าก็อาจจะแบบดูได้เจ้าของ อย่างเงี้ยสีแม้เพราะว่า
มีห้องพักมีรีสอร์ทให้พัก
ใช่ไหมห้องพักก็เต็มไปหมดแล้วเนาะมีทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ20 ห้องคือละ490 บาท
นั่น
รีสอร์ท
เมาแล้วกับ
เมาแล้วกับ
กะซีแล้วก็10โลดบ่ต้องขี่ไปดอกเนาะ ขันเมาหรอกนอนอยู่นี่ซีแล้วก็ซีคันขี่ไปเนี่ย5,000เป็นหมื่นติดคุกพร้อม
จ้า
ติดคุกด้วย ใครซื้อบัตรอยู่แล้วที่ EP 10 16เนาะก็ได้ดูบรรยากาศงานพรุ่งนี้ตลอดทั้งคืนเลยมีวงดนตรีมาแล้วก็เบสคำสิงก็ได้ยินข่าวว่าจะมาอยู่ ดาร่งดาร่ากับทรงคลิปตัวอย่างคือดาพี่ๆในวงการก็เชิญเยอะอยู่แล้วแต่ใครจะมาไม่มาก็ไม่ได้อย่างนั้นแต่ว่าคนที่บุ๊กมาก็ประมาณ50คนที่เป็นสปอนเซอร์แล้วก็พี่ๆในวงการอะไรอย่างนี้เนาะ แบบ เดี๋ยวดูกันบางคนไม่ได้มาก็จะส่งคลิปมามีพี่ๆดาราส่งคลิปมาเยอะอยู่พี่ๆดาราพี่ๆแบบ แก๊งแบบอะไรเงี้ยอู้เค้ก What happened about cake พี่น้องเห็นป่ะนี่ มีเค้กใครจะถ่ายรูปก็มาได้นะครับ นานุ่นมาฮะ นานุ่นฉันนี่นานุ่นคำนงคำแย้มอะไรก็มาหมดเดอะแก๊งขอนแก่น เซลงเซเลบขอนแก่นกับมาอุ้ยสัมซุ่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 ม บ่เงืดอันนี้แม่
ยืดบ่
เงืดหัก
สองมือนี้แม่ลงทุน
ป๊าดแม่
ยอดค่ะ
สุดๆเลยแม่ เห็นบ่ อันนี้เปิดได้เด้อคันดึกมากแล้วหูสึกบึ้งพายุเขาสิเปิดให้ร่มเขาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแบบยืนทานยืนอะไรได้แบบ อันนี้มุมบาร์ดิแม่ อันนี้มุมบาร์ใช่ไหม
ค็อกเทล ค็อกเทล drink
Cocktail drink
ค็อกเทล drink มีหลากหลาย
มุมที่หลายๆคนชอบ
ใช่ค่ะ drink แล้วก็ dance ค่ะ ถ้า drink แล้วไม่ dance ผิดระเบียบ
พวกนี้ เป็นแนวแบบ วันหมอลำเป็นแนวแบบสตริงปาร์ตี้ night party ดนตรีแบบ หมอลำฟังเสมอแล้วเบียร์ แต่แขกก็มีแต่แบบ
เปลี่ยนแนวค่ะ
เนาะ
dance ค่ะพรุ่งนี้เป็นงานเบาๆ
อันนี้เป็นบาร์แบบ ดูแลตัวใครอยากมากิน เบียร์กินจิบเบาๆผ่อนคลายดนตรีกับมาหมองนี่พี่น้อง อันนี้เป็นโต๊ะทางเข้าเป็นทางเข้ารถที่จอดรถเยอะนะ บีบี บีบีเรือการ์เด้น บีบีการ์เด้นพี่น้อง ใครอยากชมบรรยากาศพวกนี้ก็สามารถจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผมให้กำลังใจทีมงานตัวได้ยินข่าวว่าเด็กๆโตเกียวมิวสิกมีโชว์เซอร์ไพรส์บอสก็คือบอกบอสพะนะ ไม่บอกบอสเขาจะมาโชว์กันเองเขาจะมาเดิน finale อะไรของเขาแล้วเขาก็จะแต่งตัวกันมาเป็นของขวัญจาก ทีมงานโตเกียวมิวสิกนักร้องนักแสดง อะไรแบบนี้เขาก็จะมาแบบว่า คือไม่รู้ว่าพวกนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาได้ยินข่าวว่าเซอร์ไพรส์เยอะมาก เซอร์ไพรส์หลายแห้งพี่น้อง เซอร์ไพรส์เยอะจริงๆ ที่เฮ็ดออกมาแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าลูกค้า ผมก็คือเราทำค่ายเพลงเนาะแต่ละคนที่มาที่เราเชิญมาก็ เพิ่นก็มีอุปการะคุณต่อเฮาแล้วก็ มีพระคุณต่อเฮาแล้วมีตาแขกแบบบ้าน <laughs> ก็มีคนเขาเมียนอยู่บ้านเฮ็ดหรูหราเกินไปอย่างสิแต่ว่าผมมองว่าการที่ผมจะทำให้ FC ดูหนึ่งแหละ FC เขาเข้ามาดูเราบาทละ29 บาทเนาะ เอาหวดแล้วแม่หวดแล้วหวดแล้ว เปิดแล้วเห็นป่ะพี่น้องเปิดแล้วฝนไม่ต้องกลัว ฝนไม่ต้องกลัวเพราะเรามีหูดแล้วเห็นไหม ครบวงจร เนี่ยจากหันนะมันก็จะหูดเปิดได้เลยเห็นไหม บรรยากาศหูดเปิดได้ แบรนด์แต่ละแบรนด์แบรนด์สินค้าที่มันจ้างเขาแบรนด์ระดับพันล้านเมื่อเพิ่นกสิมาเพิ่นกสิโตแทนเพิ่นมากกสิคือยังไงเขาก็ต้องเฮ็ดเต็มที่อ่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ดอกไม้แม่แล้วก็จัดแบบบักคักเลยดิ ดอกไม้ก็จัดแบบบักคักเลยดิธีมสีแดงไงพวกเนี้ย ธีมสีแดงคือมันเป็นงานภายในนะ FC คือบอได้เชิญชวนแบบว่ามาแบบเบิดประเทศไทยอย่างใช่ไหมคือมาเฉพาะส่วนที่แบบว่าอันนี้นะเฮ็ดงานน้องกันใช่นะคันส่วนเบิดก็คือสิต้องเปิดสนามกีฬาแล้วสินะก็เลยว่า ให้พี่น้องเบิ่งรับชมออนไลน์ก็ได้ดอกสินะพี่น้องเนาะ Happy birthday 12 มิยอสินะ เก้าอี้มากพยนั่งกับมานั่งผู้เฒ่าผู้แก่ก็นั่งได้ใจเย็นๆนั่งได้ นั่งไป มุมนี้ก็จะเครื่องเสียงไปที่มาพรุ่งนี้ ใครที่อยากชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ให้กำลังใจหนึ่งกำลังใจไม่ต้องให้ของขวัญผมหลายหรอกพี่น้องของขวัญยังก็ไม่ต้องให้แค่เข้ามาดูผมพรุ่งนี้บรรยากาศน้องตัวเกียวแล้วก็ ทีมมาให้กำลังใจ เด็กๆตัวเกียวหน่อยเพราะว่าเขาน่ะพากัน ทำโชว์ไปซุ่มทำโชว์เซอร์ไพรส์บอสมีลำซีแกมก็ว่าจะลำ ให้พ่อลีโอก็ว่าจะลำให้พ่อบิ๊ก แก๊งช่างแต่งหน้าก็ว่าจะลำให้พ่อบิ๊ก ดอกไม้ ขึ้นเสาขึ้นยังขึ้นอะไรน้อง แม่หอแม่มาเปิดไฟติอ๋อห้องนี้เก็บแอลมันบอ เปิดไฟให้เบอร์ในห้องตัวเกียวเพื่อสีมาอยู่ในเนี่ย ตัวเกียวจะอยู่ในนี้พรุ่งนี้แบบว่า เห็นไหมแม่เปิดแม่ก็ปิดด้วย ม้วนจอยสุดมัน นี่ อันนี้ก็รับรองเป็นแอร์นะครับอันนี้ก็เป็นแอร์ อันนี้เป็นแอร์ข้างในนะครับเดี๋ยวตัวเกียวก็เวลางอแงก็อาจจะพักอยู่ในนี้ได้เลยนะครับแบบเป็นห้องแบบลำรองอะไรอย่างนี้ นะครับใหญ่มากอันนี้เป็นห้องแอร์ เป็นห้องแอร์ FC มาได้ก็ไม่ได้ชวนแบบโพสเป็นโปสการ์ดแบบสถานที่ตัว FC แบบที่แบบอยากมาจริงๆแบบอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยก็เข้ามาดูมาแบบ มาชมมาอะไรอย่างงี้มาสนุกสนานกันได้แต่ว่าก็ถ้าเกิดไม่ได้ต้อนรับเต็มที่ก็อย่าว่ากันแต่ว่า ก็อยากให้มาทุกคนอยู่แต่ว่ามันก็แคบในน้อยพี่แต่มันก็แคบจริงๆอะนะ แคบจริงๆ คือถ้าใครติดตามผมจะรู้ว่าผมจัดวันเกิดแต่ละรอบแต่ผมก็จัด คือเทสผมประมาณนี้อยู่แล้วเพราะผมอยู่ต่างประเทศมาเนาะแบบ คือวันเกิดมันหมายถึงว่า วันเกิดนี่เราก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราเชิญคน วันเกิดเป็นวันที่เรามีความสุขเราก็เลยอยากเชิญคนที่เรารู้สึกว่า ต้องมา happy กับเราเนี่ยแล้วเขามาเขาต้องประทับใจเขาดูคือเขาดูแลเขา ดูแล คนที่เข้ามาในงานแต่ว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ ก็คือตักกินเลยอยากกินยังก็ตักกินเอา แต่ว่า FC ถ้าผู้ใดอยู่ทางไกลบ่ต้องโอนบ่ต้องมีหยังมาไหมผมกับแค่ FC ใหม่กำลังใจผ่านออนไลน์ซื้อบัตรคนละ129 บาท แล้วดูตลอดทั้งคืนแล้วก็แค่เนี้ยผมก็โอเคละเนี่ยตัวนี้ก็ทีมงานทีมอะไร ผ่านใช่ไหม จบเห็นไหมล่ะเทคนิคเรา อันนี้ก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์พี่น้องก็กินเลยกันมา อาหารเยอะมากเลยทำไมสำหรับทำมาแบบเยอะอยู่เป็นร้อยบุละกินอย่างขี้แตกบุละพี่น้อง มันบ้านโหลด
รู้แล้วดิเลี้ยวแล้วมึง
ก็เลยลบไปที แล้วก็มาละมั้งรอไปก่อน
ลบก็ลบ ลบก็ลบทลายบ่ได้แต่ว่าพี่เสียดายพวกนี้
อันนี้ได้อยู่เป็นบ่
ได้ถ้าบ่ลบไงคลิปนี้ก็บ่ได้นะ
เออบ่ยังดอกเอาปลอดภัยไปก่อน ผมเกิดพรุ่งนี้นะครับหลังเที่ยงคืนนะครับ คือ ให้เกียรติ FC ให้เกียรติแขกให้เกียรติสปอนเซอร์งานนี้จัดขึ้นมาก็อยากขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยที่ดูแลค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพื่อนไหมาบ่ได้มาไหมาเทื่อละพุละบาท2 บาทเพื่อนไหมาเทื่อละ3-4 แสนมาตั้งเนื้อตั้งตัวแต่ละปุ้ยโอ้ยซุ่มนี่ก็ได้เนาะกูก็ตื่นน้ำ เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติแล้วก็ขอบคุณเพราะว่าตอนเขาตั้งค่ายเพลงอ่ะตอนเราตั้งค่ายเพลงอ่ะเราไม่มีอะไรเลยแต่ละแบรนด์ก็ support เราให้เงินมาเซาออฟฟิศให้เงินมา เซาเวทีให้เงินมาเช่าจ้างแดนเซอร์ อะไรอย่างเงี้ย ที่ทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าร่ำรวยอะไรนะพี่น้องเราก็ ทำแบบตั้งใจทำและพยายามที่จะทำแต่บ่ได้ว่าร่ำรวยหรือมีเงินทองอย่างหลายหรือแบบ รวยอะไรไม่ใช่ไม่ใช่แค่ทำขึ้นมาเพื่อให้ FC ดูให้มันงามตา FC เฮ็ดอะไรทำอะไรทำให้สุดทำให้ถึง ทำให้ถึงก็มันจะเป็นกึ่งเป็นจะเป็นกึ่งดึงกลางดาง นะครับเป็นกึ่งดึงกลางดางเป็น เขาเอื้อนยังไงล่ะ เป็นบก สมหน้าสมตาสปอนเซอร์เพราะว่าเพิ่น ดูแลเราตลอด บางเดือนค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟแบรนด์สมมุติเนาะอ่ะ เหมือนแบรนด์น้ำปลาร้าสิริพรเนี่ยเข้ามา support ผมตั้งแต่เจ้าแรกๆเลย ขนมแกมมี่ไลฟ์ฟงไลฟ์ฟู้ดน้ำมังคุดตาพนาลินอะไรแบบเนี้ย คือแต่ละแบรนด์น่ะที่แบบ ว่า support ผมอ่ะผมก็ เชิญมาหมดเลย ครับบ่มีแต่ละแบรนด์บ่มี FC บ่มีหยัง FC เนี่ยก็จะดูออนไลน์เพราะมันอยู่ทั่วโลกเนาะอยู่ต่างประเทศอยู่หยัง ก็ต้องขอบคุณอยู่แหละ FC แต่ว่าสปอนเซอร์ที่มันแบบว่า ลงแบบบึ้มแต่ละ300,000 500,000แบบพี่ซื้ออันนี้ให้น้องพี่ออกค่าไฟพี่ออกค่าเช่าตึกปีหนึ่งพี่ออก ค่าอาหารพี่ดูแลค่าอันนี้ให้เด็กๆพี่ support เรื่อง ครูอันนี้ซ้อมอันนั้นอันนี้นี่แหละผมก็เลยลืมพระคุณตรงนี้บ่ได้ นั่นแหละครับ จะซื้อบัตรเข้าไปให้กำลังใจขอบพระคุณครับแต่พรุ่งนี้ก็จะมีน้านงน้านุ่นอะไรมาเบสคำทรงคำสิงแล้วก็ นี่แหละโซเชียลมีเดียพวก influ แถวขอนแก่นแถวนี่แหละก็จะมาแต่ไม่รู้